ี่เป็นนักหมายพี่ก็ต้้อองรูููดดิเก็ย่หตุวุ่นวายเกิดขึ้นหลังชายสองคนที่อ้างว่าได้รับมอบหมายจากเจ้าของโรงงานเข้าเจรจากับเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมระหว่างดําเนินการขนย้ายกากอุตสาหกรรมออกจากพื้นที่โรงงาน Wax g ซ์กาเบต c รีไซเคิลเซ็นเตจำกัดใช้เวลาเจรจากว่า20นาทีรถบรรทุกพ่วงบรรจุดินปนเปื้อน3คันแรกก็เดินทางออกจากพื้นที่โรงงานได้สําเร็จ อุปสรรคที่พบในการขนย้ายกากอุตสาหกรรมออกจากพื้นที่โรงงานทําให้กรมโรงงานอุตสาหกรรมต้องขอกําลังจากเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเพื่อช่วยภารกิจการขนย้ายในวันนี้วันนี้ก็มาท่าที่เห็นเบื้องต้นนะครับก็จะมีทางหน่วยรักษาความปลอดภัยของอทางบริษัทแบกเกอเบสหรือคุณสมพงษ์เนี่ยเพียงแค่หนึ่งท่านเองนะครับก็ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า วันนี้เราจะเข้ามาปฏิบัติงานตามหน้าที่นะครับนะเราเราไม่ได้มาบุกลุกะะเรามาตามหน้าที่คนระับไม่ไดอ้อ่อะไรเนะเขาแจ้งความว่าลักทรัพย์ด้วยใช่ไหมเราไม่ได้ลักทรัพย์นะครับนี่คือเอ,เอาของเสียไปกําจัดตามตามตามหนา้นาที่ของหน่วยงานนะครับก็ถือว่าแจ้งแล้วนะครับต่อไปไม่ว่าจะมีการกีดขวางยืนขวางรถหรือบุคคลใดั้แต่มาขีดขวาง,วางนีง่ครับเราชี้ตัวและจับเลยครับนะฮะถังเหล็ก200ลิตร ภายในโกดังหมายเลขที่3และ4และดินปนเปื้อนในจุดที่เกิดเหตุไฟไหม้เมื่อปี2565คือเป้าหมายของการขนย้ายในวันนี้เอกชนจะต้องนำกากอุตสาหกรรมแต่ละประเภทขึ้นรถที่มีใบอนุญาตขนส่งวัตถุอันตรายและต้องมีเอกสารขนย้ายระบุประเภทของกาก,ากอุตสาหกรรม รถบรรทุกต้องชั่งน้ำหนักทั้งที่ต้นทางและปลายทางสถานที่บำบัดกำจัดโดยจะมีรายละเอียดทุกอย่างระบุในเอกสารเอกชนสำรวจพบว่ากาก,ากอุตสาหกรรมภายในโรงงานมีประมาณ1น0 0งตันประกอบด้วยถังเหล็กตัวทำละลายน้ำมันปนเปื้อนกากสีและเศษผ้าปนเปื้อนกรมโรงงานอุตสาหกรรมขออนุมัติงบประมาณกลางฉุกเฉินกว่า59ล้านบาท นำมาดำเนินการล่วงหน้าก่อนฟ้องร้องจากเอกชนให้คืนเงินส่วนดังกล่าวเพราะเอกชนตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดให้ก่อนหน้านี้การดำเนินการเริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาตามกำหนดจะแล้วเสร็จภายใน210วันหรือปลายเดือนมีนาคมปีหน้าด้านชาวบ้านรอบพื้นที่โรงงานและมูลนิธิบูรณะนิเวศ ต่อเนื่องและฝากความหวังกับหน่วยงานรัฐสกัดกั้นการปนเปื้อนสารเคมีลงสู่น้ำบาดาลควบคู่ไปกับการฟื้นฟูชั้นบนดิน